สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปู แปดสิบแปด นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตั้งของร้านอาหารที่ชื่อว่าแม่คูซีนนะครับ ที่อยู่ทางข้างหลังของผมนี่แหละ ร้านอาหารเนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลนะครับ แล้วก็มีพวกกาแฟขนมเค้กอะไรขายด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็มากินแค่กาแฟเท่านั้นนะครับ แล้วก็กินขนมเค้ก ใครมีโอกาสก็แนะนำให้มาที่ร้านนี้แล้วกัน ถือได้ว่าเป็นร้านอาหารทะเล อีกร้านหนึ่งที่น่าทานแล้วก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้านั่นก็คือจะเป็น ทางเข้านะครับ แต่เดี๋ยวไฮไลท์เนี่ยมัน ก็ไม่ได้อยู่แค่ที่ร้านอาหารเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวกับผมดีกว่า นี่แหละครับที่จะทำให้มันรู้สึก ว้าวหน่อยนะครับ ตรงจุดที่อยู่เนี่ยมันจะใกล้ๆกับสถานตากอากาศบางปู ซึ่งถ้ามองตรงข้ามไปนั้นไกลๆนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแถวป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนตอนที่มาตรงบริเวณนี้ก็เป็น ช่วงเวลาที่น้ำขึ้นพอดีนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จอดเรือนะครับ ถ้ามองไปไกลๆตรงด้านนู้นก็จะมีคนมา ตกปลาอยู่ด้วยนะครับอ่า โอเค ก็ส่วนอาหารนะครับก็ เป็นอาหารทะเลนะมีหลากหลายนะครับของที่ร้านแม่ครูซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกกั้งพวกปูพวกกุ้งเนี่ย ราคาก็ ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองทานนะ ไว้ครั้งหน้าจะมาลองทานอีกทีนึง อย่างวันนี้ก็มาทานแค่ขนมเค้ก แล้วก็พวกชาเขียวพวกกาแฟเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทานข้าวกลางวันมาก่อนแล้ว ดังนั้นก็ใครที่มีโอกาสนะ ผมแนะนำให้มาร้าน แม่คูซีนแล้วกันนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีแล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะ บางทีเรา เราไม่อยากไป บางแสนไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ย ก็ อืมถ้าคนที่อยู่ฝั่งกรุงเทพนะ ผมก็แนะนำมาที่บางปูก็ได้ครับ ไม่ไกล ส่วนใครที่อยู่ฝั่งธน ฝั่งพระประแดงคุณก็ไปแถว ตรงบางขุนเทียนเอาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะครับ ว่าร้านมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค ครั้งหน้าค่อย ว่ากันต่อนะครับ บ๊ายบาย